ไปเจอนูดี้ได้ยังไง งานวัดค่ะ <laughs> หนูก็แบบนั่งเล่นเกมของหนูไปอะแล้วเหมือนน้องอะอยากเล่นด้วยน้องก็แบบมาแบบตะเกียกตะกายอยากได้เม็ดๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่สนใจนั่งใช่ไหมมองหน้าหนูกระโดดดึงพลิกตัวหันหลังแล้วก็ถีบพั่วใส่หนูอะหนูแบบอะไรอะทำไมเธอถึงร้ายขนาดนี้ กระโดดหันหลังแล้วก็ถีบพั่วใส่หนูอะเฮ้ยวุ่นวายมากน้องไม่ได้หลับค่ะเป็นแบบท่าแกล้งตุยน้องพูดค่ะแต่น้องจะบ่นแบบอุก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  เฮ้ยโยมาอีกแล้ว รู้สึกเหมือนแบบตอนแรกจะมาไลฟ์แล้วก็แบบมันชอบมี moment ในชีวิตประจำวันที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเอามาเล่าให้แฟนคลับฟังดีกว่า แล้วแบบพอเก็บไปสักพักนึงหนูก็ลืมว่าหนูจะเล่าอะไรไป ช่วงนี้ไปวุ่นวายกับนูดี้บ่อยค่ะ คือหนูอ่ะห้องของหนูมันจะเป็นห้องแบบห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นประตูกั้นแล้วก็เป็นห้องนอนใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยนูดี้อ่ะจะชอบพยายามเข้ามาในห้องนอน ห้องนอนเนี่ยไม่ค่อยอยากให้น้องเข้ามาเพราะว่าหนึ่งมันมีแอร์แล้วแบบกระต่ายเลี้ยงในห้องแอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทีเนี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยยอมให้น้องเข้าแล้วก็น้องอะชอบมาแบบฉี่ในห้องนอนแล้วมันทำความสะอาดยากก็เลยแบบอ่ะไม่ค่อยให้เข้าแล้วแบบบางทีก็เปิดแอร์ไว้แล้วก็เปิดประตูเอาไว้ใช่ไหมให้แบบน้องเย็นอะไรเงี้ยแล้วน้องอ่ะจะชอบแบบพยายามหาทางที่จะเข้าน้องก็ชอบแบบโดดมาแล้วก็มองโดดมาแล้วก็มองอะไรเงี้ยแบบโอ้โหวุ่นวายมากวุ่นวายมากจริงๆอ่ะดูดิเปิดประตูได้เปิดประตูได้ดูดิเปิดประตูได้มันร้ายกาจมากแต่แบบไม่ใช่เปิดแบบลูกบิดอยู่สูงประมาณแบบ1 เมตรน้องเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่แบบน้องตะกุยได้น้องเปิดได้น้องกระโดดสูงแบบอาการป่วยน้องนูดี้โดนแอร์เยอะไม่ได้ใช่นูดี้ตัวยาวมากเมื่อก่อนแบบมีกระดูกตอนนี้แบบมีแต่เนื้อเหมือนเคี้ยวมากอ๋อตอนนั้นจะแบบจุ๊บนูดี้คือเวลาเราแบบอย่างนี้ใส่เขาอ่ะเขาก็จะแบบจุ๊บบ้างใช่ไหมแล้วหนูอ่ะก็ชอบไปจุ๊บน้องจุ๊บน้องน้องก็จุ๊บกลับอะไรแล้วตอนนั้นอยากฟัดแก้มน้องแต่ว่าน้องไม่ยอมหันแก้มให้สมมติเราแบบเล็งตอนที่เขาแบบเผลอๆอ่ะแบบนู่นนี่นั่นอยู่เงี้ยเราก็แบบจะจุ๊บแก้มอ่ะน้องก็หันมาจุ๊บบ้าง <laughs> แล้วหนูแบบดูดิหันมาจะจุ๊บแก้มไม่ได้อยากจุ๊บจมูก อุ้ยถีบร้ายมากค่ะเมื่อวานนี้เลยเมื่อวานนี้หนูนั่งอยู่ใช่ไหมหนูก็แบบนั่งเล่นเกมของหนูไปอ่ะนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้ากรงน้องแล้วเหมือนน้องอะอยากเล่นด้วยน้องก็แบบมาแบบ ตะเกียกตะกายอยากได้เม็ดๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่สนใจน้องก็แบบอ่ะตั้งท่านั่งใช่ไหมมองหน้าหนูกระโดดดึงพลิกตัวหันหลังแล้วก็ถีบพั่วใส่หนูอ่ะหนูแบบอะไรอะทำไมเธอถึงร้ายขนาดนี้ กระโดดหันหลังแล้วก็ถีบพัวใส่หนูอ่ะแล้วแบบไม่ใช่การแบบกระโดดเพื่อที่จะแบบไปตั้งท่าถีบนะแต่มันคือการกระโดดถีบกลางอากาศร้ายร้ายมากกระต่ายตัวนี้นั่งอยู่ดีๆอ่ะแค่ไม่สนใจอ่ะกระโดดหันหลังถีบพัวให้อ่ะแบบโอ้โห แล้วหนูชอบแบบเวลาไปอยู่กับเขาหนูก็จะเล่นกับเขาไงแต่แบบเมื่อวานไปนั่งเล่นเกมแล้วแบบน้องมาเล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยผมนี่วางเกมเลยครับ นูดี้ ไปเจอนูดี้ได้ยังไงงานวัดค่ะ <laughs> แล้วตอนแรกเป็นตัวที่แบบไม่ได้อยู่ในสายตาเลยอะนูดี้อะเป็นตัวที่แบบหาไม่เจอด้วยซ้ำแบบไม่ได้มองเลยอะตอนแรกมองแบบตัวอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็ถามเขาว่าแบบ แบบเขาขายตัวไหนเขาบอกว่าขายตัวที่แบบยังเด็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีตัวเด็กที่แบบอยู่แค่ประมาณ 2-3 ตัวเองมั้งคะแล้วแบบเจ้าตัวอื่นก็คือแบบแฮ่แฮ่โอ้โหดูเดือดมากนูดี้คือนิ่งคนอื่นเขาแบบต้องปีนตะเกียกตะกายด้วยนะนูดี้คือ นิ่งนิ่งแบบโอ้โห อ่อนแอที่สุดเลยเจ้ากระต่ายตัวนี้ก็เลยถูกชะตา <laughs> แล้วก็อุ้มน้องมาแต่อย่าทำเป็นเล่นตอนเด็กนูดี้น่ารักนะตอนนั้นแบบไม่รู้ทำไมแบบเมื่อไม่กี่วันประมาณ2วันที่ผ่านมาเองมั้งหนูตื่นมาแล้วหนูก็แบบเปิดโทรศัพท์ดูรูปนูดี้ตอนเด็ก <laughs> อยู่ดีๆก็ทำตัวเหมือนแบบผู้ใหญ่ที่โตแล้วแล้วกลับมาดูรูปลูกอะไรอย่างเงี้ยมันนั่งดูรูปนูดี้ตอนเด็กก็ ตัวเท่าแบบ2ฝ่ามือเองน่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหน่ารักมากแล้วดูตอนนี้เปิดประตูมาแล้วก็พบกับความจริงว่าแบบ โอ้ no รู้สึกไงตอนที่รู้ว่าน้องเป็นผู้ชายปัจจุบันก็ยังเรียกนูดี้คะอยู่ดี <laughs> มันเหมือนเป็นความชินนะ นูดี้คะโอ้ยังไงคะ <laughs> น้องเป็นกระตุยที่เป็นได้ทุกเพศนะฮะ ทำไมอ่ะนูดี้เหรอ มาปะล่ะมาปะล่ะห้องเนี่ย มาปะล่ะนูดี้ นูดี้มาปะล่ะนูดี้ เฮ้ยวุ่นวายมากแบบคุณแม่เขาทำความสะอาดกรงอยู่แล้วก็ไปแบบกระโดดรอบตัวแม่ว้าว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 แม่เขาแบบทำความสะอาดกรงอยู่แล้วหนูก็แบบไปป่วนแม่เขานะ ใช่ไหมอันนี้มันนี่อยากวิ่งเล่นเนาะเอาไงถ้าเกิดพี่ปล่อยแล้วหนูจะแบบไปป่วนแม่ไหม ไปป่วน น้องไม่ได้หลับค่ะเป็นแบบท่าแกล้งตุย หนูหลับเหรอนูดี้ น้องพูดค่ะแต่น้องจะบ่นแบบอุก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 อะไรเงี้ยมือก็ช่วยแล้วเนาะ หายดีหมดแล้วเนาะ เนาะ ไปเดินเล่นดีกว่า ใช่น้องไปวุ่นวายกับแม่แล้วเมื่อกี้น้องไปข่วนแม่ด้วยกระโดดไม่ นูดี้ซนซนมากซนมากจริงแม่คือโดนข่วนแขนแล้วแบบแรงรุนแรงรุนแรงกับแม่ ใช่โดนอุ้มปุ๊บอะถ้าเกิดโดนอุ้มปุ๊บก็คือ นิ่งนิ่งอะเนียนเนียนเนียนมาก หนูไปกินข้าวแล้วไว้ทุกคนเจอกันนะ ไปไปนะคะ ไปกินข้าวกินปลา อาบน้ำแปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะพักผ่อนเยอะๆนะบ๊ายบาย